เอาหัว เห็นกล้องแล้ว
อ่ะบนกัน วันเทรดวันสุดท้ายก่อนเข้าสู่ช่วงเทศกาลหยุดยาวสงกรานต์ปีใหม่ไทย ผมก็ขอโอกาสนี้อวยพรให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อแม่ <laughs> ทุกคนนะครับ ขอให้เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยครับ ใครที่รอต้อนรับลูกหลานก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยมีความสุขทั่วหน้าครับ อิ่มหนำสำราญกับช่วงวันหยุดยาวนะครับ มีแต่ความสุขความสำราญ ไม่ว่าคุณจะลงทุนกับอะไรก็ขอให้ปังๆรวยๆเฮงๆนะครับ ไม่ว่าจะห่อหุ้น day trade หรือว่าจะห่อหุ้นข้ามคืนนะก็ขอให้ปังๆ หรือว่าจะวางแผนลงทุนในระยะยาวครับ ก็ขอให้หุ้นขึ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 ้นไปเฮงๆกันทุกคนเลยนะครับผม โอเคอ่ะ อวยพรเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็เซตเนี่ยพยายามที่จะมา test ที่ 1,600 แหละนะครับ แต่ว่ามาพร้อมกับ volume ที่ค่อนข้างเบาบาง เพราะฉะนั้นการขึ้นมาในชุดนี้เนี่ยมันมองว่ามีนัยสำคัญเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ เซตสามารถขึ้นไปได้ขนาดไหน เอาจริงๆนะ ต่อให้ volume บางจริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะขึ้นไปเหนือ 1615 ได้สบายๆ แต่ไม่อยากให้ขึ้นอย่างนั้นไงชุดนี้อยากให้มัน strong นิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราค่อยดูก็ได้ครับ ในช่วงที่เขากำลังจะเบรกสมมตินะฮะว่าเลย 1,600 แล้ว1,600 ยังไม่มี volume 1,610 ยังไม่มี volume มาดู 1615 ถ้าชุดของการเบรกชุดนี้ต้องมี volume เข้ามาโอเคไหมครับ แต่ถ้าไม่มี volume อีกก็เฮ้ยมันมาแบบเบาๆอ่ะ ความแข็งแรงก็อาจจะสู้แบบหนักๆหนักหน่วงไม่ได้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมและลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันที่ 12 เมษายน ปี 2566 มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเรามาดูพร้อมกันนะครับ ผมจะพยายามเรียงซีรีส์ของ ชุดคลื่นหุ้นเพื่อให้เพื่อนๆดูตามไปได้อย่างง่ายๆนะครับ ตัวแรกที่เอามาฝากนั่นคือ ASK ASK มีความน่าสนใจคือเพื่อนๆเข้าไปหมดแล้ว ไปนี่คือวิ่งขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นชุดนี้เนี่ยโอ้โหมาแล้วก็เปิด gap ด้วยเนาะ ถ้าเล่นกันชุดนี้นะครับ stop loss วางไว้ที่ 28 ได้เลย เพราะโมเมนตัมคือตัวเขาอะโมเมนตัมมันเป็นขาลงนะครับ แต่ในกลุ่มเนี่ยมันเริ่มที่จะกลับตัวแล้ว เพราะฉะนั้นก็มองว่าเฮ้ยน่าจะได้รับอานิสงส์อยู่นะ แนวต้านก็จะอยู่ที่ประมาณ 32 บาท นี่คือแนวต้านใกล้นะครับ เรายังไม่มองไกล เพราะว่าภาพรวมมันยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ หุ้นเมฟเราคุยมาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับ มองเป็นลักษณะของการเจาะเบรกแล้วเขาก็เบรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ห่อมาเนี่ยตรงเนี้ยสามารถ take profit ทำกำไรได้เลยนะครับ ก็แบ่งขายบางส่วนที่เหลือค่อย ลุ้นการ run ต่อก็ได้นะครับ แนวต้านก็จะอยู่ที่ 40 ถึง 42.5 นะฮะ ต่อมาคือกลุ่มแบงค์นะครับ ก็จะมี KTB BBL แล้วก็ KBank ตัว KTB กับ KBank เนี่ยให้ระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า KTB จะมีปันผลนะครับ XD วันที่ 18 เดือน 4 ก็คือเปิดสงกรานต์มาเนี่ยปันผลเลยนะครับ อย่าง KBank ก็เหมือนกันฮะ KBank ยิ่ง XD 17 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดมาโดนแน่นอน3บาท50การที่ KTB กับ KBank ขึ้นมาตรงนี้อาจจะเป็นเชิงจิตวิทยานะ ขึ้นมาเพื่อที่จะหนีปันผล หมายความว่า พอโดน dilute ปันผลลงไปอ่ะราคามันจะไม่เสียนะครับ เช่น KTB เนี่ยเขามีการจ่ายปันผลอยู่ที่ 68 ตังค์ชุดนี้ก็เลยขึ้นมาประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 60 ตังค์ <laughs> get ป่ะ ขึ้นมาจาก16บาท70 มาถึง 17บาท2นะครับ 17บาท2 17บาท3ด้วยนะครับ ตรงนี้พยายามขึ้นมาเพื่อที่จะหนีปันผล ผมเดาอย่างนั้นนะ ก็ทรงก็ดีนะฮะดีทั้งคู่เลยเนี่ย ทรงตัวนี้เป็นการกลับตัวด้วยนะครับ แต่ถ้าถามว่าระหว่าง KTB BBL และกสิกรตัวไหนน่าลุ้นกว่า ผมมองตัว BBL ครับ เพราะว่า BBL ไม่มีปัจจัยเรื่องของตัว XD เข้ามาเกี่ยวข้องBBL สามารถขึ้นได้อย่างสบายใจมากกว่านะครับ ตรงนี้ ของ BBL เนี่ยสามารถวาง stop loss ไว้ที่ 154 บาทได้นะครับ KBank ก็เช่นกัน เป็นลักษณะของการหนีปันผลนะครับ ผมมองว่าหลังปันผลเนี่ยผมกลัวอย่างเดียวคือ ตีเนียนตีออกข้างแล้วก็ sideway นึกภาพออกไหมฮะ เช่นชุดนี้เลยฮะเนี่ยกำลังจะจ่อเลยเนี่ยอันนี้จ่อรอบแรก พุ่งมาจะจ่อรอบ 2 แล้วก็ตีออกข้างอีกนานกว่าจะเบรกจะทะลุผมกลัวเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยมองว่า BBL ดูมีภาษีมากกว่านะฮะต่อด้วยตัว PJW ตัวนี้ก็มี XD เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว XD ของ PJW เนี่ยไม่ได้น่ากังวลเท่าไหร่ เพราะเขาจ่ายแค่ 5 สตางค์คำถามคือ 5 สตางค์มีผลไหมกับ PJW ก็มีประมาณ 2 ช่องนะอาจจะ 3 ช่องนะนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าช่องหนึ่งของเขามันอยู่ที่ 2 สตางค์เนาะจ่ายปันผล 5 ตังค์โอ้ลูกพี่แทนที่จะเลือกจ่ายไม่ 4 ก็ 6 ใช่ไหมแต่เขาเลือกจ่าย 5 สตางค์นะเป็นกลางๆก็ มีผลนะครับ 2-3 ช่องเท่านั้นเอง แต่ว่าผมมองว่ามันไม่ได้มีผลต่อ รูปกราฟเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ถือว่าสวยมากๆนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ห่อมาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้มันเป็นโซนแนวต้านนะ 4.66 แต่ถ้าลุ้นให้มันเบรกนะครับ ก็นู่นแหละฮะไปเจอกัน 4.86 ได้เลยครับ ต่อด้วยตัว SVI ทรงจะคล้ายๆกันกับ PJW คือ มาเรื่อยๆนะอาจจะดูแบบพักออกข้างเปลี่ยนโซนในการทำฐานมาเรื่อยๆแล้วก็ล่าสุดมาทำฐานเหนือ10 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่11จนถึง12 บาทเลยตรงนี้น่าสนใจนะครับถามว่า SVI กับ PJW ใครสวยกว่ากันผมมองว่าเอ้ยมันก็พอๆกันนะสูสีนะครับแต่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเอ้ยชอบไซส์ขนาดไหนถ้าชอบไซส์10 บาทกว่าคือเวลามันขึ้นมันเห็นน้ำเห็นเนื้อนึกออกไหมฮะ10 บาทมันขึ้นทีละ10 ตังค์นะฮะ แต่ให้ PJW เนี่ยมันขึ้นช่องละ2 ตังค์ มันแล้วแต่คนชอบนะปริมาณ volume เนี่ยมันสูสีกันเลยนะฮะ7 ล้านกับ8 ล้าน ต่อด้วยตัวคามาดจะคล้ายๆกันนะครับกับ SVI PJW นะครับทรงก็พอๆกันเลยนะครับเป็น sideway ยังไม่ได้ทำ high ใหม่ชุดนี้มีการลุ้นขึ้นไป test ที่แนวต้านเดิมคิดว่ายังไงก็น่าจะ test นะครับที่ 8.96 จะผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวรอเช็คดู volume โซนนั้นอีกทีหนึ่งหรือเพื่อนๆอาจจะดูในโซน5 นาทีก็ได้ volume มันเริ่มมาเมื่อไหร่เนี่ยแบบเนี้ยนะฮะ volume มันเริ่มมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไป test และโอกาสที่มันจะผ่านแนวต้านเดิมเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสูงนะครับอ่ะต่อนะฮะตัว Pro N นะครับก็จะทรงหน้าตาคล้ายๆ K-Mart แหละนะครับแต่ว่าอาจจะสวยไม่สู้นะครับเพราะว่าตัว Pro N เนี่ยเขาอยู่ในโซนของแนวรับยังไม่ได้มีการกลับตัวแต่เนื่องจากมันอยู่ในโซนของแนวรับและก็กำลังไปพักฐานในรอบแรกนะครับชุดนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะวาง stop loss เอาไว้ที่ตัวนี้เลยนะครับ 5.65 ห้ามหลุดนะครับแล้วก็ลุ้นการเบรกนะครับแนวรับอาจจะมารับใกล้ๆแถวๆ 5.8 แถวๆนี้ก็ได้นะครับแล้วก็แนวต้านก็มองไปที่ 6.5 หรือเอาแค่ทะลุเบรกตรงนี้ก็พออยู่ที่ 6.3 นะครับ ต่อด้วยตัวสปาก็ลอกเลียนมาจากตัว Pro N K-Mart คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวสปาเนี่ยมันจะอยู่ในจุดของการ dip โอกาสที่จะขึ้นต่อเลยเนี่ยมันจะสูงอันนี้มันค่อนข้างที่จะดูได้ชัดเจนมากกว่าแต่จะขึ้นมากขึ้นน้อยนี่มันคนละอย่างนะฮะ K-Mart เนี่ยรอพักฐานเก็บสะสม Pro N เช่นกันแต่ว่าตัวสปาผมมองว่าโอกาสที่มัน ใช้เวลาน้อยในการที่จะเคลื่อนตัวมันจะน้อยมากกว่านะครับแนวต้านไม่ได้มองไกลนะมองแค่ 11.6 แล้วก็ 12 บาทเท่านั้นเองนะครับต่อนะครับ ตัว plus นะครับ plus ก็คือรูปแบบของสปานั่นแหละแต่มันจะเล่นกันในโซนที่ล่างจริงๆนะครับคือถ้าเกิดสปาเนี่ยมาทันเนี่ยอาจจะเนี่ยในโซน dip โซนนี้มันจะปลอดภัยมากกว่าใช่ไหมแต่ตัว plus เนี่ยไม่ต้องรอฮะเพราะมันอยู่ในโซน dip อยู่แล้วนะตรงเนี้ยใกล้ stop loss มากๆนะครับเพื่อนๆอาจจะวาง stop loss ไว้ที่ 7.4 ก็ได้หรืออาจจะวางไว้ที่ 7.34 ก็ได้ตัวจริงๆตัว plus เนี่ยเราเล่ามาแล้วเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหม ตรงเนี้ยจะเป็นโซนซื้อของเราใช่ไหมแล้วก็มันก็เด้งไปแล้วใครที่ตามมานะครับแนวต้านจะอยู่ที่8 บาทนะ ถัดด้วย เป็นไฮไลท์เลยแล้วกันนะ <laughs> นะไฮไลท์เนื่องจากไม่ได้เอามาฝากหลายวัน เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเอามาฝากหลายตัวแล้วกันนะครับ จะเป็นโซนอารมณ์คล้ายๆกับตัว plus ตัวนี้แหละ แต่จุดซื้อจะได้แบบนี้เลย เนื้อมา มาจุดซื้ออย่างนี้เลยนะ ตัวแรกที่นำเสนอนะครับ นั่นก็คือตัวเชดนี่จุดซื้อคือตรง 2.8 นะครับ แนวต้าน 3 บาท หรือเอาเด้งเดียวก็พอแล้วล่ะนะครับ เด้งไปแค่ไหน 2.9 2.9 กว่าๆก็ขายก็ได้นะครับ เอาเงินไปเที่ยวสงกรานต์กันนะฮะ แล้วก็ Inset ตรงนี้นะครับ stop loss stop loss ต้องมีนะ เดี๋ยวกลับไปที่เชดใหม่นะครับ stop loss สั้นๆ ง่ายๆเลยฮะ 2.72 ห้ามหลุด ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย ซื้อมาแล้วแล้วมันหลุด 2.72 จะทำยังไงดี มันจะไม่มีคำถามนี้แล้วนะฮะนึกออกไหมคือห้ามหลุด หลุดต้อง cut นะครับ cut มันจะ cut กันแค่แบบสั้นๆนะฮะ แล้ว Inset นี่เหมือนกันนะครับ Inset จะ stop loss อยู่ที่ 2.78 นะครับ แนวต้าน 3 บาท มินเหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ 3 ตัวเลยนะฮะ มินเนี่ย stop loss อยู่ที่ 30.25 นะครับ แนวต้าน 32 แต่มินอาจจะหนักไปนิดนึงอาจจะไปมองที่เชดหรือไม่ก็ Inset นะครับ ถ้าแบบเอา volume แบบดีๆนะ ก็จะเป็นเชดนะครับ Inset มันอาจจะแบบเบาๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวนี้ไม่ใช่ไฮไลท์นะเอามาฝากเฉยๆนะครับ มันอยู่ ในโซนของการ dip นะครับ แนวต้านไม่เกินนะ 6.2 นะครับ แล้วก็ ชุดดีนะครับดีเดนเทลเนี่ยยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับผมลุ้นนะครับ 5 บาทกว่า 5 บาทต้นๆแถวๆนี้นะ ตรงนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับ โอเค จบลงไปแล้วกับไฮไลท์ 3 ตัวเพื่อนๆลองไปทำการบ้านต่อดูนะครับสำหรับ ในคลิปนี้นะ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองวันสุดท้ายนะไปเฝ้าได้เลยครับผมวันสุดท้ายก่อนจะปิดสงกรานต์นะไม่ใช่วันสุดท้ายแบบจะเลิกเล่นแล้วอะไรเงี้ย อ่ะส่วนใครที่ถามคำถามนี้ไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับแล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่แต่อยากจะฝึกอ่านกราฟ หรือใครที่เล่นหุ้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ แต่แบบว่าก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ ดูกราฟยังไม่เป็นยังไม่คล่องยังไม่มั่นใจ ลงทีไรก็จะมีแต่ความขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถที่จะมาศึกษากับพวกเราได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำอีบุ๊กนะฮะสอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่นะครับอ่านได้ตั้งแต่มือใหม่ จนไปถึงคนที่เล่นหุ้นมาหลายปี แต่ว่าอยากที่จะศึกษาอย่างจริงจังนะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อไปอ่านได้ เล่มนี้นะครับก็จะสอนตั้งแต่ดูการกลับตัวต้นเทรนเลยนะครับว่าการกลับตัวเป็นยังไงทฤษฎีดาวการเคลื่อนตัวเป็นยังไง จะไปสุดเทรนตรงไหนนะครับจุดซื้ออยู่ตรงไหนจุดขายอยู่ตรงไหนก็จะเน้นไปที่ลักษณะอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับใครที่ซื้ออีบุ๊กจากเราไปก็จะสามารถที่จะปรึกษาเราได้ตลอดเลยนะครับก็ถามมาได้ที่ช่องทาง Line @moneyhero ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคอ่ะจบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูคำถามท้ายคลิปกันนะครับโอ้นี่คนอาจจะมาน้อยมากนะฮะยอดวิวเหลือแค่ 5,200 จากหมื่นเหลือ 5,000 ก็น่าจะ ช่วงนี้ก็น่าจะไม่เทรดกันแล้วมั้งคงจะไปรอนู่นแหละพฤษภานู่นนะครับอ่ะมาดูครับคำถามแรกของเราครับเห็นว่า TSR เนี่ยมีการยกโล ถ้าจะเกิดเป็นเทรนด์ ราคาจะต้องรอผ่าน 3.84 หรือ high เดิมที่ 4.02 แล้วครับ ถึงจะเป็นจุดซื้อขอบคุณมากครับ อยู่ที่ว่าเราดูคลื่นเล็กหรือคลื่นใหญ่ นึกออกไหมฮะเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ตัว TSR เนี่ยมันเป็น sideway เนี่ยภาพเนี่ยมันเป็น sideway นะครับ การที่จะไปรอมันลุ้นสมมุติว่า ลุ้นอ่ะ break high นี้กลับตัวไหม หรือว่าจะไปเบรกที่ 4 บาทจะเป็นกลับตัว อยู่ที่คลื่นที่เราดู ถ้าเราดูคลื่นชุดเล็กมาก เช่น เอาแค่ชุดนี้พักตัวออกข้างแล้วเบรก อย่างนี้ก็เล่นได้ หรือจะดูคลื่นที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง พักตัวออกข้างเบรก4บาทก็เล่นได้ หรือจะดูมันชุดใหญ่อลังการงานสร้าง 4.5 ค่อยมาเล่น อย่างนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราเล่นเร็วเล่นช้าขนาดไหน มันไม่มีสูตรตายตัวนึกออกไหมว่าเฮ้ยการกลับตัวจะต้องอยู่ในโซนชุดย่อยเท่านั้นชุดกลางหรือว่าต้องเป็นชุดหลักนะครับ มันไม่มีอยู่ที่ว่าความถนัดของแต่ละคนอ่ะแล้วก็ความว่างนึกออกไหมบางคนไม่ได้มีเวลาในการเฝ้านะครับ แต่ว่าบางคนเฝ้าตลอดเวลา <laughs> คือธรรมชาติของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นชุดในการเล่นก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ แต่สำหรับตัว TSR เนี่ยแนวรับมันค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะครับ ในโซน 3.5 3.6 เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะฮะรบกวนขอมุมมองตัว BEC ช่อง 3 นะครับ เห็นว่าเมื่อวานมี volume เข้ามามุมมองอาจารย์มองว่าอย่างไรบ้างครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูฮะ volume เข้าตรงนี้น่าจะเป็น Big Lot นะครับ เพราะว่าราคามันแทบจะไม่ขยับเลย โซนนี้ มองว่าสวยไหมสวยนะฮะ เพราะว่ามันเกิดเป็น Morning Star ได้เลยนะครับ แนวต้านผมคิดว่าน่าจะเบรก9บาทได้ แต่จะใช้เวลานานแค่ไหนอันนี้ไม่รู้เว้ย เดานะ คือมันควรจะเกิดขึ้นภายใน 1 สัปดาห์นี้ มันก็หยุดสงกรานต์อีก เพราะฉะนั้น volume เนี่ยมันมาในวันที่แบบ มาแบบแปลกๆนะ แต่ volume มารอบที่แล้วก็ร่วงอยู่นะ <laughs> มาปุ๊บแล้วก็ตบร่วงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเล่นและอิง volume ก้อนนี้นะ 35 ล้านหุ้นเนี่ย ให้วาง stop loss ที่ 8.30 ไว้เลยนะครับ ถ้าจะเล่นตาม volume นะ รบกวนดู CPH ทุน 38 จะมีแนวโน้มไปถึงไหมอ่ะ ไล่ดูครับ ตัว CPH ทุนเขาอยู่ที่ 38 บาท เรามาดูกันครับว่า 38 อยู่ตรงไหน ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับ เพราะว่าล่าสุดมันยังทำ low อยู่เลยนะฮะ low มันไปสร้างอย่างนี้ประมาณ 25 บาท โอกาสที่จะหลุด 25 บาทเนี่ยมีสูงมากกว่านะครับ เพราะว่าโมเมนตัมมันยังคงเป็นขาลงอยู่ 38 น่าจะไปไล่ซื้อกันโซนของวันนี้เนาะ จริงๆอ่ะ มันย่อมันซึมแถวเนี้ยถอยก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันเกิดการพักแบบซิกแซกแล้วนะครับมันเริ่มเสียทรง ตรงนี้ก็เสียทรงแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะ ก็ไหนๆก็ถือมาขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ stop loss จะอยู่ที่ 25 บาทนะฮะ ขอแนวโน้ม iTel ครับ ทุน 3.24 stop 3.16 ต้าน 3.42 พอไหวไหม หรือเด้งเพื่อลงต่อไหลลงตามน้ำสงกรานต์ครับอ่ะ มาดูนะครับตัว iTel จะไปตามสงกรานต์หรือเปล่านะฮะ ชุดนี้มันเป็นขาลงเนาะก็เข้าใจได้นะครับ แต่ว่าทุนของคุณน้องเขาอยู่ที่ 3.24 เฮ้ย สวย สวยเลยนะฮะ ทุนดีมากนะครับ ซื้อแบบ dip โคตร dip dip สุดๆนะฮะ stop loss 3.16 ก็คือตรงนี้ใช้ได้นะครับ แนวต้านเขาวางไว้ที่ 3.42 นี่มันถึงแล้วนะ 3.40 ผมมองว่ามันถึงนะ เพราะมันห่างกันแค่ช่องเดียวนะครับ แนวต้านนะฮะตรงนี้ให้เป็นที่ 3.46 ไปเลย หรือเบรกไปเลยนะครับ ก็สวยและคิดว่าเกินด้วย มาแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นโอกาสของต้นเทนนะฮะ ต้องขอชมนะว่าคุณ ประดินใช่ไหม ตาดีมากแล้วก็จุดซื้อค่อนข้างคมมากๆนะครับ BDMS พักโซนบนหรือเปล่าคะยังไม่มีของค่ะ มันน่าจะเบรกไปแล้วปะ <laughs> BDMS ชุดนี้เอาจริงไม่น่าเล่นนะฮะ มองว่ามันเป็นพักโซนบนแทบจะไม่ได้เลยฮะเพราะว่า มันคือกรอบ sideway นะครับ โซนนี้มันเป็นโซน take profit ทำกำไรนะครับ โซนนี้มันเป็นโซนซื้อ มันไม่ควรเล่นอะตรงเนี้ย เว้นแต่ว่ามันจะเบรกไปเลยนะครับ หุ้นฟอกไตนะครับ KTMS อันนี้หุ้นใหม่เพิ่ง spin-off ออกมานะครับทรงยังดีไหม KTMS <laughs> อารมณ์เนี่ยเคยดูคลื่นหัวใจไหม EKG <laughs> ตืด ตืด ตืดมันจะไม่สูงเท่าเดิมแล้วเนี่ยมันจะรอดไหมวะเนี่ย ก็สำหรับ KTMS นะครับ อาจจะมารอในโซนแนวรับเลยครับที่ 3.80 3.70 โดยประมาณนะครับ BBIK นะครับ ทุน 120 บาท มีโอกาสไปต่อไหมนะฮะ ทุน120 โซนนี้เนี่ยไปต่อครับ แต่ไปข้างล่างนะฮะ หลุด 105 บาทเนี่ย ตัวใครตัวมันเลยนะครับ 120 ตำแหน่งในการซื้อก็ไม่ได้แย่อะไรนะ เพราะเราซื้อชุดนี้ แต่ว่ามันหลุด stop แล้วอาจจะต้องยอมนะครับ stop ที่ 107 บาทครับ ขอสอบถามอาจารย์พืชเกี่ยวกับแนวต้านครับ ว่าแนวต้านในอดีตแนวไหนที่ยังมีแรงขายอยู่ หรือเริ่มจะไม่มีความสำคัญแล้ว เหตุผลคืออยาก run trend คำถามมาดูกำกวมนะฮะ อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย มันมีแนวต้านแหละ มันมีแนวต้าน เนี่ย มันมีแนวต้านเดิมนะครับ อาจจะมีหลายต้านด้วย คำถามคือแนวต้านไหนเนี่ยมันยังมีแรงขายอยู่คำตอบคือไม่รู้เลยครับ จนกว่ามันจะไป test ที่แนวต้านนั้น get ไหมครับ ไม่รู้ครับ จนกว่ามันจะขึ้นไป test แนวต้านแล้วมันโดนกด อย่างเงี้ย มันจะโชว์ว่ามันมีแรงขาย แต่อยู่ๆเนี่ย เราจะไปรู้ว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยมันมีแรงอาฆาตเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ บอกเลยว่าไม่รู้ อาจจะพอเดาได้แต่มันไม่ได้แบบรู้ขนาดนั้นว่าเฮ้ยอันเนี้ยหมดแรงแล้วล่ะตรงนี้ไม่มีแรง มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้อ่ะลองดูสักชุดแล้วกันนะเขาบอกว่าเขาอยาก run trend อ่ะผมบอกก่อนเลยนะฮะ การที่จะ run trend หุ้นตัวหนึ่งสิ่งแรกที่ควรจะดู คืองบการเงิน คือเรื่องราวของกิจการ ไม่ใช่แนวต้านอย่างเดียวเราไปอิงแต่แนวต้านสมมุติว่า อะไรดี อะไรดีที่เพื่อนๆเอาอันนี้ก็ได้เอา INSET เนี่ยกำลังลงมาเลยเห็นไหมเนี่ยกำลังลงมาทรงอย่าง bad <laughs> แนวต้านเป็นแสนนี่จะเอาไหนฮะมีเป็นแสนเลยเนี่ยมีแต่แนวต้านทั้งนั้นเลยถามว่าพวกนี้หมดแรงหรือยังไม่รู้เลยนะฮะไม่เคยเช็คด้วยเพราะมันไม่เคยถึงเลยมันทะลุแนวรับตลอด <laughs> หรือพวกนี้อาจจะไปหมดแล้วก็ได้นะอ่ะทีนี้ ลงมาขนาดนี้เนี่ยถ้าอยากจะ run trend นะครับเราจะต้องรู้ว่าเฮ้ย INSET มันมีการกลับมาหรือยังกำไรมันเริ่มกลับมาหรือยังธุรกิจมีการปรับตัวปรับโครงสร้างปรับรูปแบบมีการนำธุรกิจใหม่เข้ามามี S curve อะไรที่เป็น story ดีๆเข้ามาหรือเปล่าแล้วมีการกลับตัวสมมุติ ว่าเป็นชุดนี้แล้วไม่มีชุดนี้นะมาแล้วเนี่ยงบก็ดีงบสนับสนุนก็ดีมีโอกาสเติบโตในอนาคต Q1 Q2 Q3 โอ้โหสว่างไสว เนี่ยมันต้องดูอย่างนี้นะครับแล้วมันจะถึงมีการ run trend ขึ้นมาการ run trend เนี่ยมันจะเกิดการเคลียร์อย่างนี้ตลอดไอ้นี่เคลียร์แล้วไม่ผ่านมันก็เลยโดนตบร่วงนะครับเนี่ยมันเกิดการเคลียร์ นะครับแต่จะดูว่าอันไหนหมดแรงแล้วเนี่ยมันดูไม่ได้หรอกจนกว่ามันจะเบรก โอเคอ่ะอันนี้เขาถามซ้ำมานะฮะอ่ะจบลงไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ หลังสงกรานต์นะฮะระหว่างนี้นะครับผมก็จะทำคลิป short ให้ความรู้ไปเรื่อยๆนะครับใครมีคำถามอะไรก็ถามลงไปในคลิป short ก็ได้เดี๋ยวผมทำเป็น short มาเฉลยไปเรื่อยๆเนาะสำหรับในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม add กันเป็นเพื่อนไว้ที่ LINE @MoneyHero นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย